เรามาช่วยกันลุ้นว่ามันจะเป็นยังไงดีนะไมมิ้น เข้าใจไหม มันไม่ใช่อันเล็กๆเลยนะเนี่ยมันอันใหญ่หนัก เข้าใจเปล่า นี่ เอาสาวเชื่อกันใหญ่เลย Impact เมืองทองธานีฮห้าถึงฮสิบสามเอ้ยฮห้าถึงฮสิบสอง หกโมงเช้า แน่นอน เอาเกิดปัญหาอะไรก็ไม่รู้ครับ ชักขึ้นไปไม่ได้ ป้ายขนาดสามเมตรคูณสองเมตรห้าสิบ ไปเรียกหมาม้ามาดูดิ หมาม้านั่งกินเบียร์อยู่ปะเนี่ย ฮะ ไปเรียกหมาม้ามาออกกล้องหน่อยดิเนี่ยมันออกกล้องได้อยู่เนี่ยฮะ เอาติดอะไรเนี่ยทำไมไม่ขึ้น เอา ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ คนดูเยอะจัดขึ้นไม่ได้เลย กำลังไอ้นี่ไงเคารพธงชาติเห็นว่าเห็นข้างบนว่า เคารพธงชาติ แล้วม้าอยู่กับน้าเมย์แล้วอยู่กันที่ไหนอะ ฮะ อยู่ที่บ้านหรืออยู่ข้างนอกอะมาม้าอยู่กับน้าเมย์อะ ฮามิน ที่เดิมอะไร เอาไอ้โค้กไอ้โค้กอยู่บนข้างบนเนี่ย ไอ้โค้กมันอยู่ข้างบนน่ะ ไอ้โค้กมันเอาเชือกพันคอมันไว้ เอาไอ้โค้ก พี่เมย์มึงอยู่ในกล้องเนี่ยตอนเนี้ย พี่เมย์มึงดูอยู่ ดึงไม่ขึ้นครับตอนนี้ ป้ายมันหนักมากดึงไม่ขึ้น ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้นทำไงดี ช่วยคิดหน่อย เอาปีนขึ้นไปอีกคนหนึ่งละ สี่คนห้าคนแล้วอยู่ตรงนั้นอ่ะ อ้าวเห็นเห็นในโค้กไหมเห็นในโค้กมันสาว สาวเชือกอยู่เปล่าเห็นในโค้กไหม เฮ้ยระวังโดนกระจกนะยา ดูนะระวังโดนกระจกเขา โดนแล้วแตกนะมึงเออ ดึงออกมาอย่าให้มันชิด ใครเมย์จะไปผูกคอเหรอ นี่ดูดูดูมันขยันใหญ่เลยดูมันชักชัก ชักลอกใหญ่ดูดูดูมันเลยอ้าวเห็นไหม มันโชว์เนี่ยมันโชว์เนี่ยอ่าชมมันหน่อยดิ ทีมงาน Intrend Design พี่เป็นหน่วยบัญชาการ เข้าใจป่ะ ทุกอย่างอ่ะพี่ต้องคอยสั่งการพวกมัน เข้าใจไหม ถ้าพี่เป็นทำอ่ะ แล้วใครจะมาสั่งล่ะใครจะมาไลฟ์สดให้เมดูล่ะ เข้าใจไหมมันสมองรู้จักมันสมองไหม มันเหลืออีกเจ็ดป้ายอ่ะเดี๋ยวเมย์มาช่วยแล้วกันนะอันนี้ป้ายที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย งานง่ายๆ บอกเจ๊โอนเงินมาด้วยไม่มีเงินกินข้าวแล้วจะไปซื้อมาม่ากิน บอกคุณซูซานอ่ะโอนเงินมาด้วย เอาเอามันเป็นอะไรวะเนี่ยแหกปากกันใหญ่เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ามีงานป้ายแบบนี้ก็เรียนเชิญติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แบบ เสี่ยงตายอะครับ Intrend Design ครับ อะไรที่เสี่ยงเสี่ยงอะ แจ้งมาได้เลยครับ เอา อะไรของมันวะเนี่ยเอาเอาเหล็กเสียบเข้าไปอีกเอา ไอโด มึงมาถือโทรศัพท์เดี๋ยวกูจะไปดูเขาอ่ามึงให้เห็นเข้าใจป่ะเออโอเคนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะโชว์ให้เด็กมันดู
ไม่ต้องมามึงจะมาทำหาอะไรมึงอยู่ตรงนู้น
ถ่ายให้เห็นกูยืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวกูจะชี้ไปตรงนู้น ให้เมียเขาเห็นหน้าเขาผัวเขาหน่อยเออ
พี่ครับ ดูว่าผมนั่งเล่น
อะไรเหรอ
ขึ้น
อ้าวไอโดไป มึงจะขึ้นไปทำหาอะไรมันเยอะแล้วมึงเป็นช่างกล้องนี่แหละเอามานี่ ถ่ายกล้องแล้ว ดูดิเป็นไง อ้าวเป็นไงเห็นฝีมือเห็นฝีมือฉันหรือยังล่ะ ฮะ ไอโดมันเป็นไอนี่หน่วยเสบียงคอยส่งเสบียง เข้าใจบอ อาเมเดี๋ยวงานอันที่สองมาช่วยทำแล้วกันเดี๋ยวให้ค่าแรงนะเมนะ ไม่ใช่มานั่งกินอย่างเดียวมาช่วยทำงานบ้างเข้าใจไหม ก็พี่วางหมากไว้หมดแล้วไงเมเอ้ยเนี่ย พี่ก็วางหมากคนนู้นทำตรงนี้คนนี้ทำตรงนั้นตั้งนั่งร้านอย่างนี้เอาเหล็กเสริมอย่างนั้นไงเม เข้าใจเปล่า เดี๋ยวพี่ต้องกลับไปดูหน้าเบลล่าขึ้นไปเดี๋ยวเบลล่ากลับมาแล้วหาพี่ไม่ได้ไม่เจออย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นมาแย่เลย เข้าใจไหม มันอาสาขึ้นไป เช้ามาเขานั่งขนของกันอยู่มันก็หกโมงเช้ามามันก็ไปวิ่งไปซื้อข้าวไปซื้อบุหรี่เนี่ยจัดการมันอยู่เมื่อเช้าเนี่ย ไอทิวมึงกล้าวะเนี่ยไอทิวมึงเปิดกล้องได้มึงเปิดกล้องมาเลยเนี่ยไอทิว ฮะ มึงกล้าขึ้นเปล่าวะไอทิว เอามึงเปิดกล้องเดี๋ยเปิดกล้องมาเลย อ่ะมาเลยเปิดกล้องมาเลย อ่ะเปิดกล้องกี่คนวะเนี่ย
อ่ะ
ไหน
ผมอยากไปขึ้นครับลูกพี่
เอามึงอยากไปขึ้น
เปิดแล้วครับ
มึงกล้าเหรอ
ก็นี่ไง
อะไรครับลูกพี่
สบายเนาะ เออ ฮะ คางคางชื่อยาหน่อย
ถามชื่อยา
มึงค้างชื่อยาดิ
สบายเลยเออ
ให้ผมค้างชื่อพิยาเหรอครับ
สบายใจเฉิบเลยนะพวกมึงอ่ะ ฮะ โอ้โห ไปไหนต่อคืนเนี้ย ฮะ ไปไหนต่อ
รู้สึกพี่เมย์กดเปลี่ยนกล้องไม่ได้ครับ
อะไรนะ
อันนี้มันดี
มายุ่งอะไรกับคุณเนี่ย ไปไหนต่อคืนเนี้ย
พร้อมหน้าพร้อมตาเลยเนาะ
เหรอคำตอบเลยนะ
มี ความสุขไหมอะตรงนั้นอ่ะ นะมีความสุขไหม
สุดไหมพี่เมย์
อะไรนะ
คนอื่นเขากำลัง เหน็ดเหนื่อยตรงนั้นมีความสุขเปล่า
พี่เมย์คือคือคือ
ฮะตอบหน่อยตอบหน่อย ตอบดิตอบดิ
ก็มีความสุขแบบเดิมๆอ่ะ
เหรอ
ก็มีความสุขมาก
เหรอ ไม่รู้สึกอะไรแบบแปลกๆอ่ะเฮ้ย ตัวแทบขาดนั่งกินเบียร์ นะ นะว่าไง
เอามันช้า
ว่ามันกี่วิ
มันช้า
มันก็ใช้มันดี
เอาไอ้โค้กหายไปไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ย ไอ้โค้กหาย
ไม่เข้าใจเลย
ข้าวก็มีแล้วไงบอกไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอครับทำงานใส่ตัวแทบขาด
พี่หิวข้าวไหมคะ จะส่งคนไปส่งข้าวให้
เออไม่เป็นไรตรงนี้มีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่
ตายแล้วมั้ง
กินกินมาม่าดีกว่า
ดูดิดูฉันได้
แค่นี้แหละตรวจงานก่อน
อืม
พี่ก๊อฟ